สวัสดีครับผู้ชมช่องช่างภคพลออโต้เซอร์วิสนะครับ ในปี 2523 นะฮะ EP 2 นะฮะ ตอนนี้จะแนะนำวิธีการเปลี่ยนหน้ากากแอร์ ในรถ BMW F10 นะฮะ ว่า ถอดยังไงฮะ งัดยังไงให้ถูกต้องนะฮะมาไปชมกันเลยครับ เราจะเปลี่ยนหน้ากากแอร์ตัวนี้นะฮะ เพราะว่าอันนี้ผมได้เปลี่ยนเข้าไปแล้วนะฮะ เพื่อความรวดเร็วนะฮะ นี่ของเก่าเขาก็จะ แตกกระจุยหมดเลยนะเห็นไหมฮะ ไม่เหลืออะไรเลยนะฮะ อันดับแรกนะครับ อันดับแรกเราก็งัด ใช้ พลาสติกนะฮะพลาสติกงัดนะฮะ งัดตรงส่วนนี้ก่อนนะฮะ ตรงส่วนนี้ก่อนนะฮะ ค่อยๆใจเย็นๆนะค่อยๆเลาะขึ้นมา แล้วก็มางัดตรงนี้นะครับ แล้วค่อยๆดันไปดันไป เขาก็จะหลุดนะฮะ พอเขาหลุดแล้วเนี่ย ก็ถอดปลั๊กนะฮะมีปลั๊กอยู่ ปลั๊กอยู่3ปลั๊กนะครับนะพยายาม ดึงตรงๆนะฮะมันจะมีตัวง้างอยู่ตรงนี้นิดนึงเห็นไหมฮะ จิกเข้าไปแล้วก็ดึงออกมา มีทุกตัวนะครับ นี่ในการที่เราจะถอด หน้ากากแอร์ชุดนี้ค่อนข้างยากนิดนึงนะฮะ มันเป็นพลาสติกค่อนข้างจะบอบบางนะ เดี๋ยวให้ดูครับ มีน็อตทั้งจีบ20อยู่ประมาณ8ตัวนะฮะ8ตัว โดยรอบนะครับ นี่เราถอดมาแล้วเนี่ย แนะนำให้เอาตัวนี้ออกก่อนด้วยนะฮะไอตัวสวิตช์ไฟฉุกเฉินกับล็อกประตูนะฮะสองตัวนี้ต้องเอาออกมานะครับ นี่ฮะมันจะเป็นกิฟ2ตัวนะฮะสองฝั่งนะฮะแบบนี้นะฮะ เราดันเข้าไปแล้วเราก็ค่อยๆดันออกมานะครับออกทางนี้ออกด้านหน้านะครับด้านหน้านะครับออกทางนี้นะครับ แล้วเราก็งัดชุด สมมติเราถอดน็อตออกมาแล้วนะตัวนี้มันจะยกออกมาต่างหากนะ ไอ้ลายไม้นี่ก็จะแยกกันแล้วนะ ก็จะมี เห็นไหมฮะ จะมีสลัก โดยรอบนะฮะดูให้ดีนะฮะสำคัญคือที่เอาไม่ออกในตอนแรกก็คือตัวนี้นะมันจะมีล็อกตัวนี้อีกตัวนะฮะ งัดตัวนี้ด้วยนะครับ ถึงจะออกมาได้นะ เสร็จแล้วตอนใส่เนี่ย ก็ค่อยๆนะฮะค่อยๆไล่ทีละกิฟนะฮะไล่ทีละกิฟ ก็บอกไปเป็นวิทยาทานนะฮะคนใส่จะรู้เลยว่าต้องทำยังไงนะ เสร็จแล้วก็ เสร็จสิ้นในการเปลี่ยนหน้ากากแอร์นะที่ชำรุดนะฮะมันเกิด การแตกหักตามสภาพนะครับ มันเป็นพลาสติกนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ใส่เข้าไปครับ นะ ไปเสียบปลั๊กให้เรียบร้อยนะครับยัดเข้าไปอย่างนี้นะฮะนี่ปลั๊กไฟเสียบเรียบร้อยนะครับยังไม่ได้เสียบนะนี่ทำคลิปให้ดูเฉย ประมาณนี้ครับนะจะได้ เป็นแนวทางนะครับในการถอดประกอบ ท่านใดเป็นช่างก็จะง่ายในการซ่อมนะฮะถ้าท่านใดยังไม่เป็นช่างก็ ดูไว้เป็นวิทยาทานนะฮะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่างภคพลออโต้เซอร์วิส จังหวัดสกลนครนะครับ